สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ESC Podcast EP 0 ออกแบบเกราะป้องกันให้ลูกรอดพ้นจากการฆ่าตัวตาย วันนี้เราจะมาชวนคุยในเรื่องของ EF หรือ Executive Function อาจจะคุ้นหูมาบ้างหรืออาจจะไม่เคยได้ยินเลยนะคะ งั้นวันนี้เราจะมาอธิบายขยายความให้ฟังง่ายๆกันค่ะ ครูฝ่ายหรือผู้อำนวยการหลักสูตรโรงเรียนคู่ขนานเนี่ยเคยบอกไว้ว่า EF หมายถึงการทำงานของสมองค่ะ ที่ทำหน้าที่ควบคุมทั้งหมด 3 อย่างเลยคือ ความคิด อารมณ์ และการกระทำเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ ซึ่งเป็นทักษะที่เด็กๆเนี่ยควรได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก แต่ก่อนที่จะมี EF ที่ดีเนี่ยก็ต้องมีเป้าหมายก่อน นี่คือเหตุผลว่าทำไมเด็กนักเรียนคู่ขนานทุกคนเนี่ยจะต้องตั้งเป้าหมายตามหลักสมาร์ทเป็นค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ไม่แน่ใจว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนเนี่ยมี to do list เป็นของตัวเองหรือเปล่านะคะ การที่เราตั้งเป้าหมายในตอนเช้าและประสบความสำเร็จในตอนเย็นนะคะ คือเราอาจจะมีเป้าหมายเล็กใหญ่ไม่เท่ากันในแต่ละวัน แต่เมื่อมาถึงตอนเย็นเนี่ยเราก็อาจจะ checklist ว่าเราเนี่ยประสบความสำเร็จไปแล้วกี่เป้าหมาย ในตัวเด็กๆเองก็เหมือนกันค่ะ เขาก็จะมีเป้าหมายที่เล็กใหญ่ไม่เท่ากัน แต่ที่สำคัญคือระหว่างทางที่เขาจะไปถึงเป้าหมายนั้นเนี่ย มันก็อาจจะมีอุปสรรคมากมายให้เขาแก้ไขค่ะ นอกจากเขาจะได้ทักษะในการแก้ไขปัญหาแล้วเนี่ย เขาก็จะได้กระบวนการคิดทักษะการควบคุมอารมณ์ และแสดงออกผ่านการกระทำได้อย่างสร้างสรรค์ค่ะ แน่นอนว่าทักษะเหล่านี้เนี่ยมันก็จะต้องใช้เวลาในการสั่งสมนะคะ มันอาจจะจับต้องไม่ได้ในทันทีเหมือนกับการเรียนหนังสือนะคะ แต่ว่ามันคือทักษะที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถอยู่รอดได้ในสังคมที่เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆวันค่ะ ว่าง่ายๆเลยคือถ้าเกิดว่าเด็กที่อายุเท่ากันนะคะแต่เขามีทักษะหรือมีความคิดที่แตกต่างกัน มันก็คือการที่กระบวนการต่างๆ หรือทักษะต่างๆที่ถูกปลูกฝังมาเนี่ยมีไม่เท่ากัน ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีข่าวให้เห็นกันอยู่บ้างนะคะว่ามีการก่ออาชญากรรมของเด็กหรือวัยรุ่น หรือแม้กระทั่งของอัตราการเกิดเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยหรือการฆ่าตัวตายที่สูงขึ้นในวัยรุ่น นั่นแสดงให้เห็นว่าเด็กๆอะค่ะมีทักษะเหล่านี้ติดตัวที่น้อยมาก ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถควบคุมอารมณ์ ควบคุมความคิดและการกระทำได้ดีเท่าที่ควร ทำให้เขาเนี่ยอาจจะไม่สามารถปรับตัวอยู่ในสังคมที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้ในปัจจุบันนี้ค่ะ ซึ่งคนที่จะช่วยเขาปลูกฝังรากฐานที่ดีหรือเกราะป้องกันที่ดีได้เนี่ยก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่กับเขาตั้งแต่เล็กนะคะ อย่างทักษะที่กล่าวมานะคะ มันสามารถเตรียมกันได้ตั้งแต่ในครรภ์เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของสมองจึงต้องเตรียมวัตถุดิบให้ดีให้พร้อม ยิ่งเริ่มก่อนก็จะยิ่งได้เปรียบ และจะฝึกฝนได้ผลดีมากเนี่ยในช่วง 3-6 ปีค่ะนั่นหมายถึงว่าคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ฝึกเองเนี่ยสามารถฝึกให้เด็กมี EF ได้ค่ะ ถ้ามีความรู้เรื่อง EF หรือว่าเรื่องจิตวิทยามากพอ เพราะว่ามันจะต้องใช้ทั้งทักษะการพูด การสอน การเจรจาต่อรอง และจะต้องทำทุกอย่างเนี่ยภายใต้ความเข้าใจและในพัฒนาการและความเป็นธรรมชาติของเด็กค่ะ นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องใจเย็นพอสมควรเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่โรงเรียนคู่ขนานและคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่เนี่ยน่าจะเห็นตรงกันนะคะว่า การเรียนดีหรือการตั้งใจเรียนอย่างเดียวเนี่ยไม่พอให้ลูกอยู่รอดปลอดภัยได้ในสังคมที่เปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้ได้แล้วนะคะ จริงๆแล้วการเรียนดีเนี่ยเป็นพื้นฐานที่พอจะรับประกันได้ค่ะว่าเด็กที่เรียนดีจะส่งงานครูและสอบได้ ถือว่าเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบในระดับพื้นฐาน แต่สิ่งที่ต้องเพิ่มเติมให้เขาเนี่ยคือการมีทักษะชีวิตที่ดี เอาตัวรอดได้ มีน้ำใจกับผู้อื่นและเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ เมื่อเขาเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วเขาจะไม่ท้อแท้ง่ายและสามารถมุ่งเป้าหมายและทำให้สำเร็จได้ การที่เด็กมีสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยก็จะต้องเกิดจากการที่พ่อแม่ให้ความสำคัญแล้วก็พร้อมที่จะส่งเสริมไปกับเขาก่อนนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนก็อยากที่จะสร้างเกราะป้องกันที่ดีให้กับลูก แต่อาจจะไม่รู้ว่าควรที่จะเริ่มต้นอย่างไร แล้วก็ลูกเนี่ยมีเกราะป้องกันที่แน่นหนาพอหรือยัง ก็สามารถทักมาสอบถามได้ที่เพจ Facebook ของโรงเรียนคู่ขนานนะคะ เรามีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยรอให้คำปรึกษาอยู่ แล้วเราจะนำ topic ต่างๆเนี่ยมาพูดคุยกันใน EP หน้า แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ